อัจฉริยะจ่อเอาผิดกุนซือหมอสุกรถือว่าผิดจริยธรรมลั่นเตรียมตัวเลย ซึ่งล่าสุดวันที่ เจ็ด มิถุนายน นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พร้อมด้วยแม่แตงโมนางภนิดาศิระยุทธโยธินได้เปิดใจให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวนบช.สอท.เพื่อชี้แจงถึงกรณีการส่งโทรศัพท์มือถือของแตงโมให้บังแจ็คจนมีการปล่อยภาพโพสต์ในเฟซบุ๊กด้านอัจฉริยะลั่นเอาผิดหมอสุกรเป็นกุนซือให้ตำรวจโดยนายอัจฉริยะเผยว่าเรื่องคราบเลือดที่เรือสปีดโบ๊ทตนมีหลักฐานแล้วพร้อมกันนี้นายอัจฉริยะลั่นว่าจะแจ้งเอาผิดแพทย์คนหนึ่งที่เป็นกุนซือให้ตำรวจออกมาแก้ต่างให้ตำรวจถือว่าผิดจริยธรรมใบเลยว่าชื่อหมอสุกรเตรียมตัวเลยวันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายนนี้ตนจะไปร้องแพทยสภาตอน สิบนาฬิกาก่อนที่ในช่วงบ่ายจะไปกองปราบเพื่อดำเนินคดีกับคนคนหนึ่งในข้อหาให้การเท็จทำลายหลักฐานขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ